แผลเลยสามแผลเลย สามแผลได้ไหมครับ ได้ใช่ไหม แผลแบบเสือข่วนได้ไหม เป็นแผลเสือตะปบเราเลยดีดีไหม
อันนี้ใช้เป็นอะไรอะครับ
อันนี้เป็นแป้งขนมทำเค้กครับ
อ๋อ
แล้วเราก็มากวนกันนะทำเป็นแป้งโด
ครับ อืม
แต่เราอันนั้นผสมสีเข้าไปก็ไปปั้นเป็นดินน้ำมันส่วนอันนี้ก็เอามาทำแผลสีไม่ไม่ได้ใส่สี
ครับ อืม
สีก็เป็นสีผสมอาหารแต่อันนี้เป็นสีโปสเตอร์
ครับ
อันนี้สีผสมอาหารนี่ก็สีผสมอาหาร ผสมไอ้เจลาตินเข้าไปให้มันข้นนิดนึง
อ๋อ
ทุกอย่างกินได้ยกเว้นสีโปสเตอร์ที่กินไม่ได้แต่เราไม่
ครับ
กินได้หมด
นู่นดูน้อง อืม เห็นเปล่าเหมือนไหม เห็นไหมดูน้องนู่น ลง YouTube ได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ฮะ ใส่เลือด
เจ็บไหมครับ
แผ่นดินทำเปล่ารอเนาะทำเปล่า
ทำน้องต้องทำ
เนี่ยทำนี่เลยที่หน้าเลย เอาไหม เออ
เยี่ยมจริงไงว่าเป็นลมมา
<laughs> ไหนบอกไปล้มมาไง
มามาจะมาช่วยหลอกจี๊ดด้วยนะว่าหนูไปล้มมาแรงอ่ะใช่ปะ ลองทำตรงนี้มาค่ะแก้ม
หืม
มากเลยนะ
โอ้ยแขนน้องมูนีรนะฮะนี่ครับ โอ้ยงานวันเด็กนะครับดูแขนนะ โอ้ยเวิร์ดเลยอ่ะ โหน่ากลัวมากเลย
ถ้าเกิดเป็นจริงล่ะ
ฮะ
ถ้าเกิดเป็นจริงอ่ะ
เหมือนอ่ะ เหรอ ได้ของนู่นอ่ะ ข้างหน้านู้น เจ็บไหมครับทำทำหน้าโอ้ยดิโอ้ย
เป็นกิจกรรมของโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข กิจกรรมในฐานของเรายังรันอยู่ เรามีสามฐานกิจกรรมสนุกสนุกเป็นฐานที่มีความรู้และเด็กๆเข้าไปแล้วชอบมากเอ้ยมีแผลล้มเหรอลูกไม่ใช่
โดนอะไรมาครับ
ในกิจกรรมมาใส่กับน้องมือ
ล้มแรง
พยาบาลมาเรื่องสโต๊ะ
แล้วตอนนี้น้องมูนีรนะฮะก็ กำลังเข้าฐาน
พี่หมูพี่เล็กพี่แดง พี่พี่ทีมเขา มาให้ความรู้
อ่า หาหมอเปล่า <laughs> เปื้อนเลย เอานี่เดินไปดิ นะน้องมูนีรชอบแผล นะเป็นการสร้างเอฟเฟกต์แผลนะฮะให้เหมือนจริง ไม่ไม่ ไม่ต้องเช็ด
มีใครอยากเป็นคุณหมอพยาบาลไหมคะ ไปไหมคะ
ไม่ใส่ไม่ได้อย่าชุดมันเปื้อน
อันนี้เป็นพยาบาลนะคะ
มันใส่ไม่ได้ น้องมูนีรเขาหนีอะเขากลัว